แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าสัมภเกสี จำให้ดี ว่าอะไรมันเป็นทุกข์ เธอจะเพิ่งหาทุกข์อื่นที่มันมีความสำคัญน้อยหรือสำคัญมากก็ตาม ที่มันอยู่ห่างตัวอันดับแรกจงมองทุกข์ของคำข้าวเสียก่อน ข้าวหนึ่งคำที่เจ้าบริโภคเข้าไป ข้าวมันมาจากความสุขหรือความทุกข์ ท่านผู้เฒ่าบันทึกไว้บอกก็ได้กราบทูลว่ามาจากความทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ท่านทรงแย้มพระโอษฐ์ เธอรู้แต่ว่ายังรู้ไม่ละเอียด เธอจะรู้แต่เพียงว่าอาหารที่เธอบริโภคเข้าไปนั้น ก่อนที่เธอจะได้มาต้องเดินบิณฑบาต และชาวบ้านเขาจะเอาข้าวมาใส่บาตรได้เขาต้องหุงหาอาหารเขาต้องหุงหาทำให้สุกเสียก่อน ปกติเธอมีอารมณ์รู้เพียงเท่านี้ การรู้เพียงเท่านี้มันยังมีเปอร์เซ็นต์ดีน้อยเกินไปที่จะเป็นอรหันต์ คนที่เขาจะเป็นอรหันต์ได้เขาไม่คิดแค่นั้นอารมณ์อย่างนั้นมันยังสั้นเกินไปมันยังหยาบเกินไป ถ้าจะพึงได้ก็เพียงพระอริยะขั้นต้น คือพระโสดาบันขั้นสตคตุง แต่ถึงจะได้ก็ได้ช้าเต็มทีเพราะอารมณ์อย่างนี้ยังหยาบมาก ตอนนี้เมื่อกี้นี่มันจะลอยท่านว่าอย่างนั้น ตอนที่ชมจันลอยพอโดนตะลมพุกตีหัวเข้าตอนนี้ทรุดลงมาทันที นัพระองค์ก็ทรงทราบทรงแย้มพระโอษฐ์ทำให้ชื่นใจ ว่าไม่เป็นไรสมเกสี พ่อมาคราวนี้หวังจะสงเคราะห์เธอให้เข้าถึงจุดตามที่เธอประสงค์ เธอไม่ต้องหวั่นไหวในถ้อยคำของพ่อ พ่อพูดให้เธอมีความเข้าใจเท่านั้น ไม่ได้ประณามว่าเธอเลว จงฟังต่อไป คำข้าวคำเดียวมันทุกข์หนักเหลือเกิน มันทุกข์มากยากที่จะเปลื้องให้พ้นได้ จงคิดตามนี้ ว่าข้าวก่อนจะสุกเขาทำอะไรบ้าง <coughs> ข้าวก่อนจะสุกชาวบ้านเขาต้องหุงข้าวให้สุก อาการหุงข้าวให้สุกเขาทำอะไรบ้าง หนึ่งต้องข้าวสารมาใส่หม้อ สองต้องหาน้ำมาใส่ในข้าวสาร สามต้องหาหม้อมาเป็นเครื่องรองรับ สี่ต้องมีเตา ห้าต้องมีเชื้อเพลิง แล้วก็ต้องนั่งคุมดูว่าข้าวจะสุกขนาดไหน ใจอ่อนหรือแข็งขนาดไหน อาการที่ต้องทำอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ พระองค์ทรงตรัสถาม ท่านผู้เฒ่าบันทึกไว้ว่าเป็นความทุกข์พระเจ้าค่ะ ท่านตรัสถามว่าทุกข์เพราะอะไร ท่านผู้เฒ่ากราบทูลท่านว่าทุกข์เพราะว่าต้องใช้กำลังกายเหนื่อย แทนที่จะมีเวลาพักผ่อนนอนให้สบายก็ต้องไปทำกิจการนั้นๆเพื่อเลี้ยงร่างกายซึ่งมีสภาพไม่เที่ยง พระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าเข้าใจถูกแล้ว เมื่อการเข้าใจอย่างนี้อารมณ์มันต้องทรงตัว ไม่ใช่ว่าจะมีความรู้สึกอยู่ในขณะใดขณะหนึ่งของหนึ่งวัน ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงและเวลาที่กำลังตื่นอยู่ เวลาที่จะหลับก็ต้องหลับไปด้วยอารมณ์อย่างนี้ ให้รู้จักว่าแม้แต่ข้าวคำเดียวในปากมันเริ่มทุกข์ เรากินเข้าไปแล้วมันก็ทุกข์ นี่ก่อนที่จะได้กินนะชาวบ้านเขานำมาด้วยความทุกข์ เราจะไปหาข้าวมันได้มากินได้เราก็จำเป็นที่ต้องเดินไปหาเขา การเดินไปฝนตกแดดร้อนเหน็ดเหนื่อย ยุงกินลิงกัดดีไม่ดีก็ถูกสัตว์หลัดสัตว์เลื้อยคลานกัดให้ถึงกับชีวิต เป็นอันว่ากิจคือการบำรุงบำเรอร่างกายที่มันเป็นอนิจจัง มันไม่มีความเที่ยงไม่มีการทรงตัว เมื่อแล้วก็มันก็เป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปเกาะ มันมีร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรค โรคภัยไข้เจ็บมีเบียดเบียนเป็นปกติธรรมดา มันสร้างความทรมานให้แก่จิตในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาต้องสลายไป แต่ในเมื่อมันยังไม่พังเราก็จำจะต้องเลี้ยงมัน ที่เราลำบากยากเข็ญก็เพราะร่างกายที่มีสภาพไม่ทรงตัวร่างกายที่มีสภาพสับปรับ ถ้าเป็นคนก็คบไม่ได้เพราะเลี้ยงไม่เชื่อง เห็นได้อย่างว่าร่างกายมันนำมาซึ่งความทุกข์ ร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เธอเห็นแล้วหรือยัง ว่าท่านบอกแล้วนี่ให้คิดตามท่านพูด ท่านไม่ตั้งหน้าตั้งตาจำด้วยสัญญา ให้ใช้ปัญญาคิดตามที่ท่านพูด ท่านผู้เฒ่าตามบันทึกบอกเห็นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ทรงมีพระบัญชาว่าอย่าเห็นแต่เวลานี้เวลาเดียวนะ ฉันสอนอะไรก็ตามเธอต้องจำต้องคิดต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้จิตทรงตัวตลอด24 ชั่วโมง